ความจริงจะพูดว่าเปลี่ยนบทบาทก็อาจจะไม่เชิงครับผมก็เราก็ยังเป็นนักแสดงอยู่ในสังกัด Just Up อยู่ดีครับผมก็เอาจริงๆ แต่ว่าพอได้ลงมาทำเบื้องหลังมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็มันทำให้เราได้เห็นว่าเออแบบกว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งได้เนี่ยมันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วก็คิดว่า มันคือแบบว่ามันคือความเต็มที่ของทีมงานทุกคนในการสร้างสรรค์ผลงานหนึ่งเรื่องขึ้นมา มันมันยากมากๆครับผม แล้วก็พอเราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เครียดว่ะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าความแต่ว่าความความเครียดเนี่ยมันก็แบบว่า เราก็แปลงมันให้เป็นแรงผลักดันให้เราทำงานเต็มที่มากขึ้นครับผม
จริงๆเราเคยมีความคิดความฝันไว้ไหมคะว่าเออเราอยากจะมาทำตรงนี้ถึงแบบมาลองทำดู
คือความจริงแล้วอะผมไม่ได้มีความฝันแบบว่าแบบว่าเป็นเป็นภาพที่ชัดเจนมากๆว่าเอ้ยอยากจะเป็นผู้จัด อยากจะเป็นแบบผู้กำกับหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกๆก้าวที่เราเดินไปในชีวิต มันมีโอกาสที่มันเข้ามาอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราเลือกรับอะไรบ้าง แล้วผมรู้สึกว่าเออคือผมผมเป็นคนไม่อยากแบบว่า ไม่อยากแบบว่าเขาเรียกว่าหยุดอยู่กับที่อ่ะอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสอะไรที่เข้ามาก็อยากจะรับมันให้เต็มที่แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ทำแล้วได้รับมอบหมายหน้าที่แล้วก็สัญญาครับว่าจะเต็มที่แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นบทบาทอะไรก็ตาม
เครียดมากไหมคะเครียดมากไหมคะ
ไม่มากไม่มากครับสบายสบาย
เออ
<laughs> กดดันนิดหน่อยกดดันนิดหน่อย
อย่าง เดี๋ยวต้องปรึกษาใครไหมแบบว่าที่เราเคยรู้รู้จักหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความจริงความจริงเราก็มีพี่ๆที่อยู่ในวงการหลายคนเนาะที่ที่เราก็แบบบางครั้งเราก็สามารถโทรปรึกษาได้โทรคุยได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึง partner ของเราอ่ะดีครับเองเขาก็เป็นเป็น partner ที่เก่งมากๆแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันอยู่เสมอครับ
อันนี้เราเลือกเองทั้งหมดไหมคะทั้งนักแสดง
อยู่ในทุก process นะครับตัวผมเองก็ก็คือตั้งแต่ดู cast ตั้งแต่ดูดู
อ่านี่
เรื่องแต่ว่าบทอย่างเงี้ยเราก็จะไว้ใจทางทางดีฮับให้ทำ
น่าคุ้นๆเหมือนกันเนาะนักแสดง
อะไรนะครับ
น่าคุ้นๆเนาะเหมือนเล่นด้วยกันมาเลย
เออเอาพูดจริงๆว่านักแสดงนักแสดงหลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าค่าตากันเนาะเพราะว่าหนึ่งคือทางดีฮับเป็นคนทำเราเคยร่วมงานกันมาแล้ว แล้วเรารู้ว่าพี่ติเองก็เป็นคนพูดเองว่าเออเห็นหลายคนมี potential ที่จะเล่น หลายคนมี potential ที่สามารถเป็นตัวละครตัวนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าเหมือนได้กลับมา reunion กันด้วย แล้วก็มันทำให้บรรยากาศเวลาเราออกกองหรือว่าไปงานหรือว่าไปกองต่างๆอะไรเงี้ยมันสนุกแล้วมันก็มีความสุขเหมือนได้กลับมาเจอเพื่อนกันอีกครับ
มันคาดหวังไหมอ่ะ
คาดหวังไหมก็ความจริงแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำงานก็มีความคาดหวังเนาะเอาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเรื่องอะไรทุกคนมีความคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่า ไม่ว่าจะผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง เราก็คิดว่าวันเนี้ยเราต้องทำให้ดีที่สุด เรามีแรงเท่าไหร่วันนี้เราต้องทำให้ให้สุดแรงของเราให้ได้ แล้วก็ คิดว่า เราจะสามารถที่จะทำ เรื่องเรื่องนี้ให้ให้ทุกๆคนที่ที่ได้เข้ามาดูหรือว่าผู้ชมทุกคนได้รู้สึกดีแล้วก็ได้รู้สึกถึงความเต็มที่แล้วก็ ความสนุกของมัน
เราแบ่ง part ยังไงในเรื่องนี้เป็นทั้งผู้จัดด้วยนักแสดงด้วย
เออนักแสดงด้วย
ก็เอาจริงๆเอาจริงๆนะฮะผู้จัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เราจะเราจะไม่มีชื่อนี้เลยถ้าถ้าเราได้ไหมครับผม เราจะไม่มีชื่อนี้เลยถ้าเราถ้าเราไม่มีพี่จัสตินเนาะเอาจริงๆพี่จัสตินก็คอยช่วยเหลือเราอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยดูแลเราด้วยในฐานะ อ่าในฐานะผู้จัดการของเราด้วยแล้วก็ในฐานะเพื่อนร่วมงานด้วย
อ่า นอกจากนอกจากงานผู้จัดก็มีเพลงด้วย
ครับผม ก็แค่มองขึ้นฟ้านะครับ ไปรับฟังกันได้นะครับผมทุก streaming platform นะครับผมก็ งานเพลงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เราที่เราได้ลองได้ลองก้าวเข้ามาทำดูจาก ถ้าจากสองปีก่อนที่เราเคยบวงสรวงกันตรงนี้เราเคยมีใครได้สัมภาษณ์ผมผมก็จะบอกว่าผมไม่ชอบร้องเพลงผมไม่ชอบเต้นแต่ตอนนี้ก็คือทำหมดแล้วครับผมก็เอาจริงๆเป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เรามองกลับไปเรารู้สึกว่าเออเราเราดีใจนะที่ได้ทำเพราะว่า
ใช่เราไม่ชอบร้องเพลง
เราได้พัฒนาตัวเองจริงๆเราได้ก้าวออกจาก comfort zone ของเรามากขึ้นจากวันนั้นที่เราเคยก้าวออกจาก comfort zone ในการเล่นซีรีส์แล้ว วันนี้เราได้ลองทำเราได้เราได้ร้องเพลงแล้วเราได้ลองเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองดูว่าในอนาคตต่อไปจะมีโอกาสอื่นๆเข้ามาอีกหรือเปล่าให้เราได้พัฒนาตัวเอง
มันตัดสินใจนานไหมอะคะอ่ะเพราะว่าเราแบบเป็นคนแบบชอบร้องเพลงเออ
นานนานเลย <laughs> นานเลยครับผมก็แต่หมายถึงว่าช่วงก่อนหน้าก็ได้มีการรับแบบงานที่แบบว่าเออมีร้องเพลงบ้างมีอะไรบ้างแต่พอพอได้ทำแล้วอะเรารู้สึกว่า ไม่อยากทำครึ่งๆกลางๆไม่อยากทำแค่แบบว่า ก็ก็แค่ร้องไปอะไรอย่างนี้แล้วก็จบแต่ว่า ไหนๆเราได้เราได้มีโอกาสทำแล้วทำไมไม่ทำให้ดี
อืม
เออทำไมไม่ทำให้เต็มที่ ครับผม
มันมีโหมดติดใจไหมคะสำหรับงานเพลง
คือความคิด
ติดใจ
มีอะไรนะครับ
โหมดติดใจไหมครับ
ติดใจไหมคะติดใจไหม
หมดหมดติดใจคืออะไรอะ
ติดติดใจไหมแบบว่าติดใจงานเพลง
สำหรับเพลง การร้องเพลง
ชอบไหมชอบไหม
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ติดใจติดใจ
โอเคโอเคก็ ก็มีความชอบมากขึ้นคือคือพอได้ทำมันมากขึ้นอ่ะเราก็เราก็ค่อยๆ ซึมซับค่อยๆอินกับมันมากขึ้นเนาะเออเออมันก็เหมือนปลดล็อกตัวเองไปเรื่อยๆเพราะทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสก้าวขึ้นไปร้องเพลงอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า
มันก็เหมือนปลดล็อกตัวเองเนาะ
yes ลงมาก็แบบ yes
อ่า
ทำได้ว่ะโอเคเออแต่ว่าไม่เคยคิดว่าทำดีแล้วอ่ะมันเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราทำเราจะรู้ว่าเออเราผิดพลาดตรงไหน
จริงๆพอได้ยินเพลงตัวเองมันเขินๆไหม เออก็
แรกๆแรกๆก็เขินๆแต่ว่าหลังๆมาเริ่มแบบโอเคเริ่มชินขึ้น
แล้วแอบมีกดมีแรงกด
กับกระแส feedback อะไรอย่างเงี้ยพี่อัพที่เออแฟนคลับมาฟังสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างครับ
อ๋อ ก็ เอาจริงๆ จะไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคนเนาะพี่ๆน้องๆทุกคนก็เอาจริงขอบคุณตรงนี้เลยแล้วกันครับก็ขอบคุณมากๆครับที่ที่แบบคอยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือกันโดยตลอดแล้วก็ เอาจริงๆ เหมือนที่บอกไปในทุกๆครั้งว่า เวลาเราขอบคุณขอบคุณครับผมเวลาเราขอบคุณ อ่ะเช็คไปด้วยนะ
ได้ได้
เวลาเราขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับอะทุกครั้งที่เราพูดคำว่าขอบคุณอะเราเรารู้สึกว่าเราอธิบายมันไม่หมดกับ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 ความรู้สึกที่เรามีอะมันก็เลยแบบว่าเออแบบ งั้นขอเป็นขอเป็นผลงานละกันที่เราจะทำเต็มที่แล้วก็ทุ่มเทเต็มที่ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม
อย่าพูดถึงแฟนคลับเองคนก็ยังคิดถึงเก้าอัพเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าสถานที่คุ้นๆ
เออนั่นไง
<laughs> คิดถึงครับคิดถึงก็ยังก็ยังคิดถึงอยู่เสมอครับผมแล้วก็ ยังคุยกันอยู่ตลอด
จะมีงานอะไรแบบ
อืม
ให้แบบมีมีให้เห็นไหม
ก็หวังว่าจะมีนะครับผมก็อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่จริงๆครับขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่จริงๆเพราะว่าเรา เราไม่มีอำนาจนะการตัดสินใจจุดนั้นครับผมก็ ถ้ามีโอกาสก็ถ้าได้ร่วมงานกันอีกคงสนุกมากเพราะว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็สนิทกันสนิทกันมากๆแล้วครับผมเมื่อวาน เมื่อวานก็ได้คุยกันก่อนที่เขาจะบินอะไรอย่างเงี้ยก็เออแบบ happy ฝากซื้อของแล้วเราเนี่ย
เรียกว่าก็ติดต่อกันตลอดไม่หายไปไหน
ใช่ครับผมก็ งานต่างๆบางงานก็ยังยังยังมีอยู่บ้างครับ